สวัสดีค่ะผมแม่เป็นน้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ มาอีกทีหนึ่งจ้ะหมองหนึ่งจ้ะหมอนี่หมอง สระใบน้ำหมองพ่อใหญ่เป็นนางเล่นเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นนั่งตากแดด อันนี้หมอง ร้านอาหารหมอง สระว่ายน้ำนะพี่น้องเนาะหมองคอนโดที่เคย อยู่นี่แหละ นี่แหละ นี่พี่น้องสระว่ายน้ำใหญ่ใหญ่ๆพี่น้องบ่ สระว่ายน้ำใหญ่จ้ะ ใหญ่แห้งพูดไปหอดพุ่น
Where's my sister, darling?
เดี๋ยวก่อน
Huh?
เดี๋ยวก่อน
Now where's my sister gone?
They go to see her daughter inside the พัทยา
I should I come in?
No เนี่ยพี่น้องสระว่ายน้ำใหญ่ ข่อยบ่เคยเล่นจักเทื่อหรอกพี่น้อง ข่อยมีแต่อัน เอาขามาจุ่มหน่อยนึง
What's it there, darling?
ข่อยเอาขามาจุ่มหน่อยนึงเขาก็ไปแล้วเขาบ่เคยเล่นจักเทื่อ นี่ คนก็มาเล่นหลายฝรั่งก็มาเล่นหลาย
Darling, can I sit in the shade?
No, I go up there now.
Huh?
I go up there now. Too hot. Go room. พ่อใหญ่ว่าที่รักมาเธอมานั่งก่อน
Get out now.
Pardon?
You got a bottle opener?
Yeah.
Have you got a bottle opener?
Oh, no. No, no, no. I will open for you.
Beer can
<laughs> So you right. <laughs> พ่อใหญ่เปิดเบียร์กินบ่ได้ darling สวัสดีครับเฟิร์ส สวัสดีครับโอ้สวัสดี nice don't สวัสดีแบบ like this
Hmm?
สวัสดี nice polite
That's polite, darling. Somebody come.
<laughs> หันสระว่ายน้ำพี่น้องบ่ ทั้งพูนฟังพูนฟังถึงไก่ของเด็กน้อยฟังเปียของผู้ใหญ่ บ่ได้ย่างทั่วเนาะ พาพี่น้องพายางอ้อมสระน้ำจักหน่อยหนึง มีดอกเข็มพี่น้องดอกเข็มงามๆ มีดอกเข็ม ข้างสระว่ายน้ำมีต้น คล้ายๆต้นหมากเนาะคือเอิ้นต้นหยังต้นปาล์มบ่คือต้นหมากต้นหมากอะเนาะบ่แม่นต้นหมากอะเนาะ ต้นหมากจ้ะ เนี่ย ทั้งปีเป็นของผู้ใหญ่เล่นเนาะ ทั้งปีเป็นของผู้ใหญ่เล่น อันนี้ต้นเข็มดอกเข็มพี่น้องดอกเข็ม ดอกเข็มงาม ค่อยฮ้อนหลาย ถึงว่าขนาด31องศานะยังฮ้อนค่อย งามเดี๋ยวพายางเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง พายางเบิ่งจักหน่อยว่าน บริเวณเป็นจังไดแน่ ต้นปาล์มพี่น้องต้นปาล์มงามๆ ทั้งผมเป็นสระเด็กน้อยเนาะ ทั้งพี่เป็นสระเด็กน้อย นี่ ทั้งพี่สันล่างนี่เป็นสระเด็กน้อยเล่นตอนนั้นหลานก็มาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วหลานก็เล่นทั้งพี่มันพากันเล่นกันเต็มอยู่ นี่ ทั้งพี่เป็นสระเด็กน้อย สระเด็กน้อยเล่น อุ้ยมีดอกอันนี้น้ำพี่น้องดอกเอิญดอกอีหยังไรนี่ ดอกจำปาบ่ ดอกจำปาบ่นี่ ดอกจำปาจ้า งามพี่น้อง เด็กน้อยเล่นน้ำหลายพี่น้องทั้งพี่เป็น มองหันเป็นอาบน้ำมองอาบน้ำก่อนลงสาเนาะพี่น้องมองอาบน้ำก่อนลงสามีหมองมีสองอันจ้า นี่แหละ เขาบ่เคยเล่นจักเทื่อหรอกตั้งแต่มาซื้อ อยู่หม่องนี้ก็ได้ เพราะว่าก็บ่มักเล่น นี่แหละพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะข้างล่างหม่องสระว่ายน้ำเนาะนี่โตคอนโดจ้ะ ตัวคอนโดเสร็จประมาณนี้เนาะ18 ชั้นพี่น้อง18 ชั้นเนาะ คอยซื้ออยู่ชั้น10สบายน้ำใหญ่ ไปพี่น้องไปน้ำกัน พี่น้องปอกทุเรียนกับน้องเขยสองคน น้องเห็นบ่ ทุเรียนจ้า ใหญ่ๆพี่น้องทุเรียนหมอนทองพี่น้องเบิ้ง ทุเรียนหมอนทองจ้า กำลังพ่อกินเลยพี่น้อง บอกซื่อๆกำลังพ่อกิน <laughs> กำลังพ่อกิน เรามากินน้ำกันเด้อแดดกระห้อนก็กินทุเรียนอะไรมันนี่ พ่อใหญ่ลงภาพอันเป็นเบิ้งภาพเบิ้งพ่อใหญ่เล่นน้ำแล้วพ่อใหญ่เล่าอัน เล่นน้ำแล้วก็ขึ้นมากินเบียร์จักน้อยนึงสระว่ายน้ำนะพี่น้องเนาะอันสลับ สระว่ายน้ำ คอนโดเขา แล้วก็เล่นกันได้เฉพาะคนใน นี่นะเฉพาะเจ้าของบ้านในนี่นะ เล่นกันนั่นนะ ขึ้นมากันเลยมาปอกทุเรียน ปอกก็ปอกว่าเป็นดอกน้องเคยก็บ่ค่อยเป็นคือกัน ก็เลื่อนปอกกิน หมอนทองพี่น้องเบิ้ง งามมาพี่น้อง งามงามหน่วย กำลังพอกินพอดีเลยแต่กันสิสุกกว่านี้จักหน่อยก็ยังแซ่บคักได้นี่ แซ่บแห้ง แต่ สิบ่กล้ากินหลายเพราะสิออกไปข้างนอกแดดก็ร้อน ก็ยังแต่เมาแดดตาย เพราะว่าทุเรียนก็ร้อนอยู่แล้วเนาะไปพอแดดก็สิบวก2 เท่าขึ้นมาอีกได้ล่ะ ทุเรียนก็ร้อนอันนี้ก็ร้อนแดดก็ร้อน สิบ่เซ็ตบ่กองดองบ่ ขนาดว่า มื้อนี้บ่ค่อยร้อนปานใดนะแต่ก็ยังร้อนสำหรับเฮาที่ว่า มาจากหม่องหนาวเนาะ อัน ขอบคุณพี่ไม้หลายๆเด้อขอบคุณพี่ไม้หลายๆเนาะขอบคุณพี่ไม้หลายๆกับครอบครัวพี่ไม้เนาะที่เอา ทุเรียน ซีเข่ง เงาะ4-5 ถุง ใหญ่ๆนะพี่น้องแล้วก็ มังคุด 3-4-5 ถุงคือกันแล้วก็ อันนั้นน่ะ ลองกอง กับ 3-4 ถุงพี่น้องนั่นน่ะถุงใหญ่ๆนะจังพี่น้องได้เบิ่งนะ ให้มาหลายขอบคุณหลายๆเนาะเจ้าของสวนทุเรียนก็ขอให้ เจริญไปทางหน้าเนาะร่ำรวยๆก็สิแบ่งไปเฮ็ดบุญนำพี่น้องสิแบ่งไปเฮ็ดบุญนำ นั่นแหละขอให้เจริญร่ำรวยธุรกิจรุ่งเรืองนะคะ นั่นแหละเนี่ยนะทุเรียนในสวนจ้า ทุเรียนสวนป้าไม้เด้อจ้าเด้อพี่น้องเบิ่ง ทุเรียนสวนป้าไม้นะพี่น้อง นะ เจ้าของสวนมาได้มากินก็กินเพื่อเอา เจ้าของสวนมาได้มากินก็กินเพื่อเขาเอา อากาศร้อนพี่น้องโอ้ย มันก็บ่ร้อนปานใดดอกมื้อนี้ถ้าถามว่าอากาศดีบ่อากาศดีสำหรับคนที่ว่าอยู่เมืองนี้32 องศาณตอนนี้ บ่าย 2 โมง 3 โมงยัง32 องศาอยู่ ถือว่าดี ช่วงที่หมู่เข้ามากับ40เนาะ32ถือว่าดีมากเลยนะ แต่สำหรับพม่ามาท่านได้ชินนะพี่น้องเนาะพม่ามาท่านได้ชิน เฮาก็เลยบ่ฮ้อนเนาะ เฮาก็เลยบ่ฮ้อน เดี๋ยวก็ชินเองเนาะ เดี๋ยวก็ชินเอง มาท่านได้กล้ากินหลายเดี๋ยว จะเอา ทินฟิล์มห่อไว้ ทินฟิล์มห่อไว้แล้วก็จะเอาเข้าตู้เย็นไว้ หมอนทองบ่เหม็นนะพี่น้องหมอนทองบ่เหม็น พ่อใหญ่ก็สนุกเล่นน้ำ <laughs> สร้างเล่นน้ำก็บ่เล่นน้ำในพี่น้องไปฮ้อน ฝรั่งเล่นน้ำหลายๆแต่ว่าเฮาบ่กล้าถ่ายเขาเนาะเพราะว่า มันเป็นสิทธิส่วนตัวของเขาเฮาก็บ่กล้าไปถ่ายเขาเฮาก็ได้ถ่ายแต่เพราะสามารถที่ถ่ายได้นะสระว่ายน้ำก็ได้ เดี๋ยวจักหน่อยนึงก็สิย่างไปทางนอกไปเบิ่ง เนี่ยว่าสิย่างไปทางจอมเทียน ว่าเป็นจังไดเนี่ยเนาะอ้าวว่าได้มา 3-4 ปีเนาะ มันก็สิมีเปลี่ยนแปลงอยู่ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงหลายที่สุดคือพี่น้องบอกไว้ก่อน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงหลายที่สุดคือ หลายล้านมาที่ปิดต่อลงพี่น้อง เป็นไดผู้สิฟื้นขึ้นมาได้ หลายล้านมากที่ปิดนะคอนโดก็ปิดหลายเป็นสิบๆนะ ทางนอกพุ่นก็ปิดเป็นสิบๆเลยนะ นี่คือนี่ที่เห็นแน่นอนคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่แน่มองเห็นแน่นอนคือร้าน พวกร้านผับร้านอาหารร้านนั้นปิดเมิดพี่น้อง ปิดจนว่า เศรษฐกิจว่าดีบ่ทันดีปานใดดอกพี่น้องบ่ทันดีถึงสิมีคนมาสวดสิฟื้นตัวใดพี่น้องจักย่ำใดบุ จักย่ำใดสิฟื้นตัวใดเป็นปกติจักสิปีจักปี ก็เบิ่งว่าโควิดมา2-3 ปีนะพี่น้องเนาะ แล้วสิให้มาเป็นเพิ่งจะปีเดียวก็สิให้มาฟื้นขึ้นได้เนี่ยเป็นไปบ่ได้ เป็นไปบ่ได้แล้วสิมาฟื้นขึ้นโตได้ปานนี้ล่ะเห็นบ่ ร้านข้างล่างพี่น้องจากที่เคยมา 3-4 ปีที่แล้วน่ะ คึกคักอึกกระทึกคือโคมคนน่ะเต็มร้านคงร้านค้าร้านนงร้านนวดอะไรน่ะเต็ม ย่างไปทางนอกน่ะแซวสะคนทำงาน สนุกสนานกันแซวสะ ร้านคงร้านค้าน่ะแซวสะคนเต็มร้านอาหารสมือบ่มีจ้ะเงียบ เงียบ ร้านค้าปิดหลาย คันอยากฮู้อีหลีต้องไปนั่งกินข้าวแล้วก็คุยกับเพิ่นคุยกับอันเจ้าของร้านหรือคุยกับคนในเหตุงานนั้นเงียบ เงียบอีหลีพี่น้องนะสงสารเนาะก็สงสารนะกะทุกคนก็เป็นคือกันบ่แม่นว่าเป็นเองเฮาเป็นทุกคน ผู้ใดที่ประคองตัวเจ้าของได้ก็ต้อง ยืนแบบ50-50ด้วยพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ก็จะเริ่มขึ้นมาจักหน่อยนึง ขึ้นมาจาก ครึ่งเปอร์เซ็นต์สินะพี่น้องครึ่งเปอร์เซ็นต์สินะ ค่ะสิว่า1%มันก็บ่แม่นก็สิว่าครึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะพี่น้องเนาะแต่ก็สู้ๆเอาใจซอยกันทุกคนนะพี่น้องเนาะอยู่เป็นนำกันคือกันทั่วโลกจ้ะเป็นนำกันทั่วโลกแต่อยากให้ทุกคนผ่านไปในสิ่งดีๆนะพี่น้องเนาะ แต่ที่แน่ๆเขาก็มากินทุเรียนกันมื้อนี้ โอเคจ้าขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องเด้อมื้อนี้พามา เบิ่งพ่อใหญ่ว่ายน้ำ <laughs> สระว่ายน้ำแล้วก็พามากินทุเรียนนำกัน โอเคจ้า สวัสดีค่ะ